สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเรียนในคลิปที่ผ่านมา การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเสร็จกันหรือยังคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็หากยังทำไม่เสร็จนะคะ ในวันหยุดนี้ก็สามารถกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็ทำมาให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะได้ตรวจให้นะคะ เพื่อจะได้ดูว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะบทอ่านเสริมขนมแม่เอ๋ยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ในสาระที่หนึ่งการอ่าน มาตรฐานการเรียนรู้ท หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตและมีนิสัยรักการอ่าน ตัวชี้วัดที่ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับหนึ่ง อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้องมาทำความเข้าใจคำว่าบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองก่อนนะคะ บทร้อยแก้วก็คือการที่เราอ่านหนังสือด้วยแบบธรรมดาแบบที่เราอ่านอยู่นะคะ ที่เราอ่านออกเสียง ส่วนบทร้อยกรองนั้นเป็นการอ่านที่มีทำนองนะคะ มีจังหวะโดยให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของบทกลอนนั้นๆนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้บอกฉันทลักษณ์กลอนสุภาพได้ สอง อ่านกลอนสุภาพเป็นทำนองเสนาะได้ สาม เห็นคุณค่าการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนอ่านออกเสียงบทอ่านเสริมขนมไทยแม่เอ๋ยหน้าที่สิบนะคะ หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ หยิบหนังสือมาเลยค่ะ อ่าเรามาลองอ่านพร้อมๆกันเลยดีไหมคะ พร้อมค่ะ ขนมแม่เอ๋ย ขนมแม่เอ๋ย เชิญมาทางนี้ ขนมอร่อยดี อยู่ทางนี้จ้า ขอเชิญพ่อแม่ทั้งหลาย คุณตาคุณยาย คุณลุง ขออภัยค่ะ คุณตาคุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณลุง พี่ป้าน้าอา เชิญเร่เข้ามาเลือกซื้อขนม ขนมไทยนั้นมีหลายอย่าง เรียกชื่อ ต่างต่างมาซิมาชม หม้อแกงขนมชั้นลูกชุบ อีกขนมกรอบกรุบครองแกครองแครงมีถม ปลากิมไข่เต่าบัวลอย กลีบลำดวนแสนอร่อย หวานหอมชวนดม สังขยากาละแมกระยาสารท อร่อยเฉียบขาด ถั่วเขียวลูกบัวต้ม ทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุน ฝอยทองรสละมุนกลิ่นกรุ่นรื่นรม ขนมเทียนบ้าบิ่นสัมปนี ขนมแป้งจี่ลืมกลืนเพลินอม กล้วยบวชชีเปียกปูนทับทิมกรอบ สลิ่มของชอบวุ้นสีสวยสม จ่ามงกุฎโสมนัสถ้วยฟู ถั่วดำสาคู ลอยแก้วไม่จม ตะโก้เรไรดูซิ ลอดช่องน้ำกะทิถั่วกวนทรงกลม เสน่ห์จันทร์หยกมณีแสนสวย ข้าวต้มมัดไส้กล้วยของแม่ค้าตาคม ชิมแล้วอร่อยถูกใจ เชิญมาอุดหนุนใหม่ ขนมไทยน่านิยม ขนมแม่เอ๊ย ขนมมาแล้วจ้า นักเรียนมีเวลาก็อ่านอีกครั้งนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าตัวหนังสือนะคะในบทอ่านจะแตกต่างกัน สีดำและสีฟ้าใช่ไหมคะ สีฟ้านั่นคือชื่อขนมไทยนะคะ นักเรียนอาจจะบางอย่างอาจจะไม่รู้จักนะคะ ลองถามคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะลองเสิร์ชจากอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ว่าขนมที่มีชื่อเพราะๆเหล่านี้หน้าตามันเป็นยังไงนะคะอตอบคำถามดังต่อไปนี้ นักเรียนเคยรับประทานขนมไทยอะไรบ้าง จากบทอ่านเสริมขนมไทยแม่เอ๊ยนะคะสำหรับครูนะคะคุณครูเคยทานหม้อแกงขนมชั้นลูกชุบครองแครงเหมือนจะเกือบหมดเลยเพราะคุณครูชอบทานขนมไทยนะคะ ต่อไปข้อที่สองนักเรียนคิดว่าบทอ่านเสริมขนมแม่เอ๊ยเหมือนหรือแตกต่างกับบทเรียนเนื้อหาขนมไทยไร้เทียมทานหรือไม่ แตกต่างไหมคะ แตกต่างไหมคะ ก็ไม่ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการเอาขนมซึ่งโดยใช้วัตถุที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ มาทำเป็นขนมหน้าตาสวยงามน่ารับประทานและอร่อยใช่ไหมคะเราต่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามา เรียนเรื่อง กลอนสุภาพก่อนนะคะก่อนที่เราจะชมวีดิทัศน์นะคะเอามาดูกลอนสุภาพก่อน นี่คือตัวอย่างกลอนสุภาพกลอนสุภาพหากเรานับให้ดี มันจะมีวรรคละแปดพยางค์ใช่ไหมคะอ่านี่คือแผนผังกลอนสุภาพหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากลอนแปดนะคะอ่ามาดูนะคะ วรรคแรกแปดพยางค์เราเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่สองวรรครับนะคะวรรคที่สามวรรครองและ วรรคที่สี่ก็คือวรรคส่งนะคะ สี่วรรคเท่ากับหนึ่งบท นะคะเมื่อเรามีบทที่สองก็จะมีการสัมผัสระหว่างบทนะคะพอมีบทที่สองก็เหมือนเดิมค่ะลูก วรรคสดับ วรรครับ วรรครองวรรคส่งนะคะอ่านี่คือแผนผังกลอนสุภาพหรือกลอนแปดอ่ามาเรียนรู้กันต่อนะคะ กลอนสุภาพบทหนึ่งจะประกอบด้วยสองบาท บาทละสองวรรค หนึ่งบทใช่ไหมคะหนึ่งบทมีสี่วรรคใช่ไหมคะสี่วรรคก็จะเป็นสองบาท วรรคละแปดพยางค์แต่บางครั้งอาจจะเป็นเจ็ดหรือเก้าก็ได้นะคะวรรคสดับมาดูตรงนี้นะคะที่มันจะแตกต่างกับ กลอนที่เราเคยเรียนตอนป .สาม ก็คือกลอนสี่นะคะมันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราเพิ่มพยางค์ขึ้นเท่านั้นแต่มันมีความแตกต่างในแต่ละวรรคที่มันมีชื่อแตกต่างกันวรรคแรกคืออะไรคะวรรคสดับวรรครับวรรครองวรรคส่งนะคะมาดูวรรคสดับก่อนนะคะเสียงท้ายวรรคใช้ได้ทุกเสียงจำได้ไหมคะเราเรียนเรื่องเสียงของวรรณยุกต์มาแล้วสามัญเอกโทตรีและจัตวาตรงนี้ได้ทุกเสียงนะคะต่อไป วรรครับ เสียงท้ายวรรคก็ใช้ได้ทุกเสียงเหมือนกันนะคะสามัญเอกโทตรีจัตวาต่อไปมาดูตรงนี้นะคะวรรครองนี่มีความแตกต่างแล้ววรรครองก็คือวรรคที่สามใช่ไหมคะเสียงท้ายวรรคให้ใช้เสียงสามัญกับตรี นะคะใช้เสียงสามัญกับตรีแสดงว่าเสียงที่ใช้ไม่ได้ก็คือเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาใช่ไหมคะและวรรคสุดท้ายวรรคส่งนะคะจะมีเสียงท้ายวรรคก็คือเสียงสามัญกับเสียงตรีนะคะนี่คือลักษณะคำประพันธ์และบังคับ บังคับสัมผัสนะคะคราวนี้มาดูการสัมผัสสัมผัสเราจะแบ่งออกเป็นสัมผัสนอก สัมผัสระหว่างบทและสัมผัสใน มาดูคำว่าสัมผัสนอกก่อนนะคะ สัมผัสนอกหมายถึงคำสุดท้ายของวรรคสดับ สัมผัสกับคำที่สามนะคะ ตรงนี้บังคับ หรือคำที่ห้าตรงนี้ไม่บังคับนะคะ ของวรรครับนะคะคำสุดท้ายของวรรครับ จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครอง และคำสุดท้ายและคำที่สามตรงนี้บังคับ หรือคำที่สี่ไม่บังคับของวรรคส่งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้หากไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูที่อีกคลิปเมื่อสักครู่นะคะ ต่อไปสัมผัสระหว่างบทนะคะ จะเป็นคำสุดท้ายของวรรคส่งในบทที่หนึ่งสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรครับในบทที่สอง สัมผัสในนะคะ สัมผัสที่อยู่ในวรรคเดียวกัน จะเป็นสัมผัสสระหรือสัมผัสพยัญชนะก็ได้ ถึงแม้สัมผัสในจะไม่มีกฎเกณฑ์บังคับเหมือนสัมผัสนอก แต่ก็มีส่วนช่วยให้บทร้อยกรองมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วนะคะ คราวนี้ในการอ่านกลอนสุภาพนะคะจำได้ไหมคะหนึ่งวรรคมีประมาณแปดพยางค์บางครั้งอาจจะเป็นเจ็ดหรือเก้าพยางค์หากวรรคนั้นมีเจ็ดพยางค์เราจะแบ่งพยางค์ออกเป็นสอง สอง สามแต่ถ้าเป็นแปดพยางค์สาม สอง สาม หากเก้าพยางค์ล่ะคะก็จะแบ่งเป็นสาม สาม สามนะคะ การที่ลูกจะอ่าน ทำนองเสนาะได้ถูกต้องลูกต้องอ่านแบบร้อยแก้วแล้วก็แยกพยางค์ให้ได้ก่อนนะคะจำพยางค์หาก แยกไม่ได้อาจจะใช้ดินสอขีดนะคะขีดเว้นวรรคตรงนี้เราจะได้รู้ว่าตรงนี้คือการเว้นวรรคเราจะต้องหยุดนิดหนึ่งนะคะเอาลองดูตรงนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างกลอนสุภาพจากเรื่องพระอภัยมณีซึ่งประพันธ์โดยท่านสุนทรภู่นะคะกวีเอกของเรานะคะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่ง พึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจานะคะ ต่อเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านบทร้อยกรองนะคะ ตามต่อไปนะคะในคลิป ศูนย์ห้าทับสอง นะคะ